สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอทาร์ตไข่นมสดนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่แมวจะมาทำทาร์ตไข่นมสดนะคะ เป็นทาร์ตไข่นมสด แบบง่ายๆนะ จะไม่ใส่วิปปิ้งครีมนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นแค่ sample นะคะ พี่แมวก็ทำแค่ 5 กระทงนะ5ถ้วยฟอยล์นะ อันนี้ใช้ ทาร์ตสำเร็จรูปนะ พี่แมวไปซื้อสำเร็จรูปมานะ พี่แมวจะนำเข้าเตาอบก่อนนะคะ เอาออกจากตู้แช่แข็งและให้เขานิ่มๆ แล้วเอาเข้าเตาอบอุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสประมาณ 2 นาทีไปเดี๋ยวพี่แมวเข้าเตาอบก่อนนะคะ มาค่ะ พี่แมวอบ ทาร์ตอยู่นะคะ 2 นาที เราจะมาดูส่วนผสมกันทางนี้นะคะ พี่แมวเตรียมที่กรองไว้เรียบร้อยแล้ว จะมีนมสดนะคะ นมสดรสจืดนะคะ 250 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม หรือใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ วานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เกลือป่นนิดๆหน่อยๆนะคะ แค่หยิบนิดๆหน่อยๆพอ แล้วก็ไข่ไก่พี่แมวใช้เบอร์ 2 นะคะ 2 ฟองค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ ขอโทษด้วยนะคะ เรามาลงมือทำค่ะ เมื่อกี้ลืมเปิดหน้ากล้อง พี่แมวใส่นมสด น้ำตาลทรายเกลือป่นลงไปนะคะ 3 อย่าง เพื่อที่จะคนให้เขาละลายนะ อย่าคนให้เขาเป็นฟองนะคะ พยายามคนเนี่ยอย่ายก ตะกร้อนะ ตะกร้อมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกิดฟองอากาศนะคะคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะนะคะ อย่าไปตีให้เป็นฟองนะ บางคนอยากให้น้ำตาลทรายละลายไวไวๆเนี่ยตีเลยไม่ได้นะ ค่อยๆคน เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวรอน้ำตาลทรายละลายก่อนค่ะ พี่แมวเอาทาร์ตออกจากเตาอบเลยนะคะ ทาร์ตของพี่แมวอบ2 นาทีนะ พี่แมวออกมาแล้ว ตั้งทิ้งไว้ก่อนค่ะ น้ำตาลละลายแล้ว ใส่วานิลาเข้าไปค่ะ จากนั้นก็วนต่อ นะคะ คนเขาต่อให้เข้ากันดี เข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเรามาใส่ไข่กันเลยค่ะ พี่แมวใช้ไข่ทั้งฟองนะคะ แค่2 ฟอง สังเกตไหมคะว่าตะกร้อยังอยู่ใน ชามผสมจากนั้นก็ เราก็มาตีไข่แดงนะคะ ให้เขาแตกหน่อยนึงนะ ค่ะ แล้วคนต่อนะคะ คนไปทางเดียวกันนะ จะได้ ไม่เกิดฟองเยอะนะคะ ค่อยๆคน บางคนคนแรงนะคะ เกิดฟองอากาศ เขาก็เนื้อจะไม่ค่อยเนียนนะ คนไปอย่างนี้แหละค่ะ จนกว่าจะเข้ากันนะ ใจเย็นๆค่ะ อย่ารีบนะ ถ้าเห็นไข่ขาวไข่แดงไม่แตกก็ ใช้กดเอานะคะ เพื่อที่เขาจะได้แตก อย่าตีนะคะ เนี่ยกดอย่างเงี้ย เนี่ยนะ แล้วคนต่อค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูเนาะ ได้ประมาณนี้แล้ว เห็นไหมคะว่าไข่แดงเขายังไม่แตกดี ยังมีเมือกอยู่ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองค่ะนะคะ มาเลยค่ะ นำมากรอง หาเหยือกนะคะ ที่มีปลายแหลมอย่างนี้ เวลาเทจะได้เทได้ง่ายนะ กรองลงไปเลยค่ะ เราจะกรองเอาเยื่อไข่ออกนะ นี่ทั้งไข่ขาวไข่แดงเห็นไหมคะเนี่ย เขาจะเป็นเยื่อเยื่อเป็นเมือกเมือกอยู่ ใช้กระชอนตาถี่จะดีค่ะนะคะ เอาละที่เหลือเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายนะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายค่ะนะคะ อึ๊บ นี่เลย ป่ะ เราไปเทใส่ ทาร์ตกันค่ะ นี่นะคะ ทาร์ตที่อบมาแล้ว 2 นาทีก็จะออกเหลืองนะคะ จะเซ็ตประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยว แต่จะได้กี่ถ้วยไม่รู้พี่แมวลองไป5ถ้วยก่อนนะ ค่อยๆเทนะ เศษ3/4พออย่าเทเต็ม เดี๋ยวเขาฟูขึ้นมาอีกค่ะ บอกคนอื่นจะเทเต็มพี่แมวจะเทเต็มอยู่แล้วค่ะ <laughs> นี่นะคะ พี่แมวจะนำเข้าเตาอบเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ อ้าวปิด กดสตาร์ท 30 นาทีค่ะนะคะ ไฟ 200 นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า ส่วนผสม นะคะ ไข่ของพี่แมวเหลืออยู่ พี่แมวจะลองเก็บแช่ตู้เย็นนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะนำมาทำดูนะคะ ตอนนี้ก็ ครึ่งวันแล้วค่ะ ใกล้เที่ยงนะ พรุ่งนี้พี่แมวจะนำกลับมาทำซิว่าจะทำได้ไหม จะเก็บค้างคืนได้ไหม1คืนนะคะ เพราะเห็นที่เขาขายตามร้านเนาะ ก็เขาจะเก็บแช่ช่องฟรีซใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาให้เขาละลายนะ แล้วก็ค่อยมาเท อ่ะ นี่พี่แมวเก็บใส่ถุงพลาสติกไว้นะ หรือใคร จะเก็บเข้ากล่องทัพเปอร์แวร์แล้วพี่แมวว่าถุงพลาสติกนี่สะดวกดีค่ะนะคะ นี่ นะ พี่แมวจะมัด นะ แล้วเก็บไว้ จะเก็บแบบนี้เลยนะคะ ไม่เข้าช่องฟรีซ แต่จะเข้าตู้เย็นธรรมดา แล้วมาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เอาออกมาจะเสียไหมนะ แล้วมาทำแล้วจะโอเคไหมนะคะ เดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปนะคะ พี่แมวเขียนแปะไว้เลย เดี๋ยวลืมค่ะ นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวลืมนะคะ ต้องเขียนแปะไว้นี่ค่ะ เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ช่องธรรมดาค่ะ แปะไว้อีกอย่างหนึ่ง น้ำหนักเพียวๆ อยู่ในถุง 270 กรัมนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้า เอาออกมาแล้วจ้านะคะ จากเตานะคะ หน้าสวยไหมเอ่ย เห็นไหม หน้ากำลังยุบนะคะ ไม่รู้จะยุบเยอะไหมนะ แต่ปกติทาร์ตไข่เขาก็ยุบอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อุ้ยสวยน่าทาน โอ้ย perfect เดี๋ยวทิ้งไว้ในถาดสัก3นาทีแล้วค่อยเอาออกมาไว้บนตะแกรงให้เย็นนะคะ พี่แมวทิ้งไว้3นาทีก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายออกมาไว้บนตะแกรง ไอ้ที่เห็นดำๆนี่พี่แมวทำหกนะคะเนี่ย มันก็เลยไหม้ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่เนาะ มาเรามาย้ายไว้บนตะแกรงกันนะคะ ค่อยๆยกขึ้นนะคะ อย่าหนีบเขาแรงนะ โอ้ยหก อ้าว นี่ มือดีกว่ามั้ง ง่ายดี ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่ อ้าว เรียบร้อย เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นมาดูกันนะคะ มา เอาออกมา ดูนะคะ หน้าเขาจะไม่ค่อยยุบมาก นี่ ดูก้นก่อนนะคะว่าไหม้ไหม นี่ค่ะ ก้นสีน้ำตาลอย่างนี้ใช้ได้เลยนะคะ ผ่าเลยนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ ทำกินเองเนาะ มาทำโชว์ อ้าว ดู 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 นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย น่าทานไหมคะ ให้ดูใกล้ๆแล้วค่ะ นี่นะ เห็นไหม สีสัน เนื้อเนียนนะคะ ท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมคะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอชิมก่อนนะคะ อดใจไม่ไหว ขอโทษ กรอบค่ะ นี่พี่แมวไว้นานแล้วนะ อร่อยค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะของเมื่อวานนี้นะ เดี๋ยวพี่แมวจะเอามาใส่เหยือกนะ นี่เอาออกจากตู้เย็นเลยนะคะ ให้คลายความเย็นและ อุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ลงไปก่อน อย่าเทสูงพี่แมวไม่อยากเทสูงกลัวเป็นฟองอากาศนะ เทต่ำๆนะคะ แล้วจะไม่เขย่าถุงด้วยนะคะ แค่จะพลิกไปพลิกมา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ ใน ถ้วย ทาร์ตกันนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ นี่นะคะ ทาร์ตของพี่แมวเข้าอบไป2นาทีแล้ว เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอา ไข่ที่เหลืออยู่เมื่อวานนี้มาใส่ให้ดูนะคะ เมื่อวานลองไปแล้ว5ถ้วย วันนี้ไข่เหลือเยอะก็เลย ใช้ถ้วยเยอะนะคะ พี่แมว เทลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ของเราที่เหลืออยู่ ไม่รู้จะได้กี่ถ้วยเนาะ ฮะ ดูสิ ไข่ที่เหลือเมื่อวานจะโอเคไหม Put little bit. โอ้ just นะ นี่ค่ะ แหมกะพอดีเลย คนอะไรกะพอดีอะเติมให้เต็ม เหลือนิดๆหน่อยๆพี่แมวก็แบ่งไปนะ Perfect โอเค เอาละค่ะ เข้าเตาอบกันนะคะ พนักงานเอาเข้าเตาอบให้หน่อย โอ้โหโมเมนต์ โอ้โห มาค่ะท่านผู้ชมคะนี่พี่แมวออกมาใส่ตะแกรงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ผ่าให้ดูนะคะ ว่าข้างในเป็นอย่างไรกันเนาะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีหน้าไหม้บ้าง ไม่ไหม้บ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติที่อุณหภูมิ ในเตาอ่ะเขาจะไม่ทั่วถึงกันนะคะ บางคนก็จะใช้กับถาดกับด้านเอาว่าเอาด้านซ้ายมาไว้ด้านขวา ด้านขวาไปไว้ด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้หน้าไหม้เท่ากัน แต่พี่แมวอบทีเดียวเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาผ่าให้ดูกันนะคะ ข้างในว่าเป็นอย่างไรเนาะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ พี่แมวไม่ได้ใส่ถุงมืออย่าดราม่านะคะ ผ่าแล้วก็ต้องกินเอง นี่ขนาดไอ้ตัวนี้หน้าไม่ไหม้นะคะ ไอ้ถ้วยนี้หน้าไม่ไหม้ เดี๋ยวพี่แมวจะให้ออกมาให้ดู นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นข้างในไหมเอ่ย นี่นะคะ นี่ค่ะ นะ ใช้ได้ค่ะนะคะ นี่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  สวยไหมเนียนไหมคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่า ไข่เขาเหลือนะ เราทำไม่หมดไข่เหลือเนี่ย เราแช่ตู้เย็นนะ แช่ตู้เย็นแล้วก็ เอาออกมา ให้เขาอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ อย่าใช้แบบเย็นๆไปใส่นะคะ อย่าใช้แบบเย็นๆไปใส่นะคะ เพราะว่าต้องรอให้เขาอยู่ในอุณหภูมิห้องก่อนนะไข่อ่ะ นี่ มาแล้วขอชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ ชิมก่อนนะคะ รสชาติยังเหมือนเดิมค่ะนะคะ ไข่ไม่เสีย แช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้1 คืน ไม่เสียค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ นี่ เอาละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ